ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดใน ปีนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ อยากจะรู้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ เท่าที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณให้คุณสำหรับตัวเอง นั่นก็แปลว่ามันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น การทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันจะมีโอกาสที่จะเห็นผลลัพธ์ เห็นความสำเร็จเห็นผลตอบแทนหรือได้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ถือว่าในช่วงนี้น่าจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นหรือน่าจะลงตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคนที่เกิดในปีมะโรงเนี่ยดวงการงานของคุณเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นดวงที่มีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือน นั่นแปลว่างานของคุณตอนนี้มันไปได้อย่างราบรื่นงานเยอะงานมากอาจจะมีในเรื่องของการทำ โอ ที ทำล่วงเวลา แต่ถ้าต้นสังกัดที่คุณทำอยู่มันไม่ได้มีในเรื่องของการทำ โอ ที หรือล่วงเวลา คุณอาจจะมีช่องทางในการที่จะหาเงินหาทรัพย์ เช่นรับงานจ็อบรับงานอิสระหรือรับงานฟรีแลนซ์จะขายนู่นขายนี่ขายนั่นอะไรก็แล้วแต่ทำไปได้เลย ซึ่ง แปลว่าสิ่งที่คุณทำมันจะมีโอกาสที่ทำแล้วได้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีเอ่อเรื่องดีๆเกิดขึ้นฉะนั้นทำให้ดวงของคุณตอนนี้เรื่องงานมีงานทำอย่างต่อเนื่องผมเห็นว่าบางทีทั้งเดือนเลยอาจจะไม่มีเวลาที่จะหยุดที่จะเบรกเลยนะครับคือมันมีงานเข้ามาซึ่งตอนนี้อะไรที่มันเป็นรายได้มันเป็นงานคุณคว้าไว้ก่อนผมว่ามันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ผมมั่นใจว่าช่วงนี้งานของคุณอาจจะมากหรืออ่านงานอาจจะเยอะคืออาจจะต้องทำงานในลักษณะที่หลายอย่างหลายหน้าที่หลายจ็อบเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถ้าคุณไม่เอ่อไม่เอ่อเลือกที่จะทำงานใดงานหนึ่งงานเล็กคุณก็รับงานใหญ่คุณก็ทำเนี่ยผมมั่นใจว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผลลัพธ์ที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้เงินหรือมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนสรุปว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนที่เกิดในปีมะโรงเรื่องงานถือว่าโอเคแต่ถ้าคุณตกงานอยากจะหางานใหม่ก็มั่นใจว่าคุณจะหาได้ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้เลยทีเดียวถือว่าไม่น่าจะตกงานนานหรือไม่น่าที่จะทำให้คุณต้องซีเรียสแต่ประการใดแต่อาจจะต้องยอมเหนื่อยยอมแลกเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างต้องมาวิเคราะห์กันว่าตำแหน่งการเงินของคุณในตอนนี้ มันมีโอกาสที่จะได้มาไม่ว่าจะได้มาจากในเรื่องของการทำงานได้มาจากการช่วยเหลือจากคนอื่นได้มาจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ผมเห็นว่ามันน่าจะมาจากเรื่องของการทำงานทำธุรกิจทำ รายได้จากช่องทางทุกๆช่องทางเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนว่าตาการเงินของคุณตอนนี้ยังพอหมุนหรือยังพอหาได้อยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเก็บได้นะครับเพราะว่ามันมีดาวบางดวงที่อาจจะมาช่วยอาจจะมาดูดซับอาจจะมาล้วงทรัพย์มันมันเลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยถึงแม้จะหาได้อยู่แต่ก็ยังมีรายจ่ายรออยู่หมุนอยู่ฉะนั้นคุณก็ต้องวางแผนบริหารการเงินให้ดีอันไหนที่มีความจำเป็นก็ใช้จ่ายมันก่อนนะครับอันไหนที่มันยังพอดึงพอเบรกพอชะลอไปได้ไม่เร่งรีบก็พยายามดึงไว้ก่อนเพราะบางทีบัตเจ็ตหรืองบการเงินของคุณส่วนหนึ่งมันอาจจะมีแค่ก้อนเดียวแต่มันมีหลายจ่ายหลายช่องทางเลยทีเดียวมันก็อาจจะทำให้การบริหารในเรื่องของการเงินต้องเอ่อพิถีพิถันหน่อยและมันก็จะผ่านไปได้เองในช่วงระยะเวลานี้นะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างหากมองถึงในเรื่องของความรักแล้วผมก็มองว่าช่วงนี้ตำแหน่งของดาวความรักของคุณยังถือว่าโอเคอยู่ถ้าคุณยัง แต่งงานอยู่หรือมีครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณมีคู่ตอนนี้แฟนคุณคู่คุณอาจจะเข้ามาช่วยเหลือในช่องทางใดช่องทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้แฟนคุณช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้ดีลให้ติดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้ทำผมมั่นใจว่าคู่ชีวิตของคุณหรือแฟนของคุณทำมันอย่างเต็มที่แล้วมันทำงานด้วยความ ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยถือว่าถ้ามองถึงในเรื่องของความรักแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังไปได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้าเรามาวิเคราะห์กันอีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ผมมั่นใจว่าความสัมพันธ์มันยังไปได้ด้วยดีอยู่ด้วยเหตุผลตรงที่ว่าตำแหน่งดาวความรักยังตกในเรือนชะตาที่ดีอย่างน้อยเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาให้คำแนะนำ consult ที่ปรึกษาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแน่นอนหรือเป็นธุระจัดแจงจัดการกับภาระสำคัญสำคัญก็มั่นใจว่าในช่วงนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากแฟนคุณหรือคู่ของคุณที่คุณกำลังเปิดใจและการเปิดใจหรือการพัฒนาความสัมพันธ์มันไปได้อย่างดีหรืออย่างราบรื่นเลยทีเดียวถือว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ลงตัวมีแต่สร้างคะแนนที่มันเป็นบวกมากยิ่งขึ้นถือว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดหรือความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวฉะนั้นความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ถือว่าลงตัวนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมี คนหลายๆคนก็คาดหวังนะครับทุกๆราศีทุกๆปีเกิดก็มีคนคาดหวังว่าเอองวดต่อไปจะมีโอกาสที่จะถูกหวยไหมได้เงินไหมจะได้รางวัลใหญ่หรือเล็ก ผมมั่นใจว่าคนที่เกิดในปีมะโรงมีโอกาสนะครับที่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภหรือได้เงินได้ทองมาถึงแม้ตำแหน่งของดาวโชคลาภอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งที่ดีนะครับยังไม่ได้มีตำแหน่งที่สูงส่งอะไรแต่ถ้ามั่นใจว่าการเสี่ยงโชคในเรื่องของการซื้อหวยหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พอได้แต่มันน่าจะไม่มากมายน่าจะพอเป็นค่ากับข้าวค่าขนมนะครับค่าอาหารพอได้อยู่นะครับถือว่าตอนนี้การเสี่ยงโชคพอมีโอกาสที่จะได้หรือคุณอาจจะได้จากการขายทรัพย์สินเช่นถ้าคุณอยากจะขายบ้านโอเคมีคนที่ต้องการที่จะซื้อคุณอยากจะขายรถนะครับก็มีโอกาสที่จะได้มันมา อยากจะขายที่ดินก็มีโอกาสที่จะมีคนสนใจเข้ามาอาจจะวางมัดจำก่อนแล้วค่อยยื่นกู้แบงก์หรือว่าอาจวางมัดจำก่อนแล้วค่อยจ่ายทีละก้อนจ่ายทีละช่วงอะไรประมาณนี้นั่นแปลว่าถ้าคุณอยากจะขายทรัพย์สินใดๆสักชิ้นหนึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะขายได้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของเครือญาติก็ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุหรือเคราะห์ต่างๆหากไม่ใช่คนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติอาจจะเป็นตัวของเราเองนะครับที่มีโอกาสที่จะทำอะไรเกิดความผิดพลาดเช่นอาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือลื่นล้มหกล้มหรือมีดบงมีดบาดอะไรประมาณนี้การขับขี่ยวดยานพาหนะของคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าขี่เร็วอย่าประมาทนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีดาวที่มันสัมพันธ์ในมุมชะตาแล้วและมันอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเรามากระตุ้นและทำให้ผลของมันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้แต่ถ้าผ่านในช่วงนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในปีมะโรงนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกมากกว่าคลิปที่ผมอธิบายสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองเลยนะครับว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ